อยากไปห้องน้ำ
อยากไปห้องน้ำ
<laughs> そうそうこんにちははเอ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นช่วงบ่ายหลังจากไปกินสตรอเบอรี่เดี๋ยวเรามากินอุด้งแล้วหลังจากนั้นก็ไปดูซากุระกันนะคะ ทำเล็บให้หลานนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากจับปูใส่กระด้ง จับปูใส่กระด้ง ของแท้ คุณพ่ออากิไปส่งคุณพ่ออากิมาแล้วนะคะเพราะคุณพ่ออากิต้องทำงานนะคะช่วงบ่ายเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อดูแลหลานมาสองวัน ก็เลยวันนี้ต้องเคลียร์งานกำลังให้หลานดูเมนูนะคะ
ねえねえ、あのな、行く途中にな、あの、堺の高知から来たな、
แล้วก็โทร <laughs> ต้องดูหลานนะเก่งมากพี่สาวดูน้องโอเคให้
あ、これはおばあちゃん。
เหนื่อยมากไม่เคยกิน
私。
うん。なんでやろ。いっぱい茹でよう。
เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมดเกลี้ยงเลยว่ามื้อนี้แม่สามีเลี้ยงนะคะเดี๋ยวจะไปดูซากุระกันต่อนะทุกคนไปกันค่ะ
どこに行くん？
やった。
กำลังทะเลาะกัน คนเล็กจะมานั่งข้างตูน คนโตคนกลางเลยต้องเสียสละ
うわせ。
ตอนนี้เรากำลังจะไปชมซากุระที่ภูเขาชิอุเดะนะทุกคน คือ <laughs> อยู่ตรงข้ามบ้านคุณแม่เลยอะภูเขาถัดไปอีกนะ แต่ว่าตรงจุดที่เขาให้มารอลงทะเบียนหรืออะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงข้ามบ้านคุณแม่ แล้วคนที่เป็น local person คนที่เป็นแบบคนละแวกเนี่ยสามารถมาได้เลยแบบโดยที่ไม่ต้องเสียค่าค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้นะคะ ปีที่แล้วว่าเสียแต่ปีนี้ไม่เสียนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องรอ แต่ต้องดูก่อนว่าจะได้รอหรือเปล่า เพราะคนเยอะมากเลย <laughs> โอเค
十
香川。
十二
เยอะมากคนเยอะเยอะมาก อืม
七
香川。
十八
คนมาจากจังหวัดอื่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะ
十九にじゅう。
あ、母さん見てあの。
日本であるよな。
うん。ティッシュはある？ないね。
เบล
お姉ちゃんバイバイって。お姉ちゃん大丈夫かな。
เบล บ๊ายบายบ๊ายบาย
すいません。ありがとうございます。
อยากไปห้องน้ำ
やっぱりほな。
そうそうそう上手
それで
上手
やっぱりほな。
ふーちゃん、これは。
ทุกคนหลานออกเสียงเป็นยังไงบ้าง อยากไปห้องน้ำ <laughs> โอเค โอเคไหม โอเคไหม
はい、
โอเค
言うて。はい。
やっぱりほな。
うん、いいですね。
大丈夫。
大丈夫、大丈夫だよ。I think
わかる。
やっぱりほな。
เออตุนว่าทุกคนน่าจะแบบน่าจะเข้าใจสำเนียงเด็กๆเนาะ
こんにちは。
こんにちははเอ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 はい、ありがとうは
Thank you.
No, ありがとうは覚えていますか？お、お、そうそうそう。覚えてそうそうそう、โคจัง โคจังจำได้ด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
はい
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
あなたはเอ่อโคจังว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ女の人はขอบคุณค่ะ
そうそう。語尾が違う。
はい。
男の子は
男の子はขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ここらの方が綺麗かもな。上より。上も。
ジャンピョジャンピョジャンピジャジャン
綺麗
ジャンプ。
ทุกคน
綺麗お花、このお花。
คนต่างชาติมาเดินกันเยอะมากเลยอ่ะ เดินขึ้น
どこの人やら。
เดิน เดินขึ้นเขาเดินขึ้นมาดูเนี่ย ฝรั่งเยอะมากเลย เมื่อกี้ฝรั่งเดินลงเยอะมากเลยอะ
お母さんなんで後ろから車が来た？
あ、事故が全部。
ปีที่แล้วตุนบินโดรนอะไรพวกนี้ทุกคนดูนะ แต่ปีนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
おばあちゃんの杖。
สามารถไปดูในวิดีโอปีที่แล้วได้นะ
こうやって本当おばあさんがこうやって。
ปีนี้ไม่ได้เตรียมพวกโดรนอะไรพวกนี้มา โอ้ยสวยมาก สวยมาก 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 いいね。なんで？おばあちゃんですか？おばあちゃん。โอเค คุณแม่ก็ถ่ายตั้งแต่จุดแรกเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลย ต้องไปข้างบน ต้องเดินไปข้างบน ยังไม่ไปไหนเลยถ่ายแล้ว
お家が見えるかな。
ที่ภูเขาชิโอเดะทุกคนดังมากอะ ต่างชาติก็เลยมา เลยมีรถทัวร์ นี่ขนาดญี่ปุ่นยังไม่เปิดประเทศนะ รถทัวร์เยอะมากนะคะ ถ้าปกติถ้าเปิดประเทศแม่บอกว่าคนเยอะกว่านี้อีก คนมาเยอะกว่านี้อีก ไอ้นี่เขาจำกัดการเข้าด้วยนะ เมื่อก่อนไม่ได้จำกัดแบบนี้นะ ก่อนโควิดไม่ได้จำกัดแบบนี้นะคะ อันนี้จำกัดจำนวนต่อรอบนะคะ ดูดูสวยมาก นี่แน่ ขนาด ขนาดลานจอดรถยังสวยขนาดนี้เลย จุดแรกก็คือพาหลานไปเข้าห้องน้ำก่อน จุดหมายแรก เข้าห้องน้ำก่อน ข้างบนก็มีห้องน้ำนะทุกคน แต่ว่า กว่าจะเดินถึงข้างบน เก่งมาก เข้าห้องน้ำทำอะไรเองเป็นหมดแล้ว ทำเป็นตั้งแต่สองขวบสามขวบเลยนะคะ สามขวบก็เป็นหมดแล้วอะ เก่งมากอะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาได้ดีมากเลยอะ โอเคให้ เดินขึ้นนะคะ ไม่รู้กี่ จำไม่ได้ว่าประมาณกี่ ประมาณสิบกว่านาทีอะ เดินแป๊บเดียว
あそこ、あそこなんか雪崩が起きたみたい。
สวยมากเลย
あれどうしたんだろう。
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้เขาตัดแต่งอันนี้แล้ว เขาตัดแต่งอาจิไซนะเนี่ยทุกคน เพื่อเตรียมฤดูกาลอาจิไซ เดือนหกเดือนเจ็ดเป็นฤดูกาลอาจิไซ
Mom, mom, don't.
ฮะ
Mom, enough fast ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ better than last year.
うん。
うん。切りましたね。
どこ？
เนี่ย
お、ば、
อาจิไซ
うん。But okay な。It's good for アジサイな。
อืม
To あれな、make branch.
อ่าสวยจัง
走って
โอ้ 綺麗。今日はいい天気。
ちょ。
<laughs> Take kid with ซากุระ
I took it. はい。
リコリコ
入れよ。
どこ？
建物とか家が近かったら枝打たれる。
ดูทุกคนสวยขนาดไหนวิว นี่วิวแบบ สวยจริง วิวเกาะ สวยจัง คุณพ่อบ้านเริ่มถ่ายรูปหลานแล้วนะคะโอ้วิวนี้ตายไปเลย สวยมาก สวยมาก ปีนี้สวยมาก ปีนี้มาตอนอากาศดี
もう一回撮ろうか、私。
สวยมาก ช่างภาพตั้งเต็มเลย สวยมาก
誰だ？
สวยโอ้ย
What?
No, I don't.
Upside.
โอ้โอ้ don't touch, don't touch. เขา don't touch.
カホ。カホ。カホ。ヘイ。カホ、触ったらダメ。リコそこらで寝おる。
อืม you should take the kid.
Oh my gosh, many people came แล้วโอ้ย kids.
危ない、危ない、これ。
危ない危ない危ないโอเคเดี๋ยวตามหลานไปก่อน
ไม่เป็นไร she she run really fast.
อืม
โอ้โอ้
น่ารัก
カホ、もうちょっとこっち行って。
お兄ちゃんも行っておいで。
Stop.
กำลังกำลังถ่ายรูปหลานกันอยู่นะคะ
全然桜入らん。お兄ちゃんがベンチしてる。
มากสวยมาก คนเยอะเกิน โอ้綺麗。เมื่อกี้ทานข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเตรียมของให้คุณตาคุณยายด้วยเนาะ เตรียมอาหารอะไรพวกนี้ก็เลยรีบๆไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าต้องจับปูใส่กระด้งจับมากินกันทุกคนด้วย คือ เพราะมีเวลาไม่นานแค่ชั่วโมงเดียวอะทุกคน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูฮานาบิกันนะ ก็คือพลุนะคะ โอเคไปกันค่ะ <laughs> วันนี้แน่นมากตั้งแต่เช้าไปสตรอเบอรี่ไปดูซากุระ แล้วก็เราจะไปดูพลุครบเลย <laughs> ครบเลย เราทำกิจกรรมตั้งแต่เช้ายันค่ำจริงๆ มาแล้วมาแล้ว